สวัสดีค่ะ นาสาวหนองคายค่ะ วันนี้นามาชวนพี่ๆเพื่อนๆทำ กลีบกระทงกันนะคะ โดยการใช้ใบตองนะคะ แล้วก็ไม้กลัดนะคะ วันนี้นาลองไม่ใช้แม็กดูนะคะ ว่าจะเย็บได้สวยไหม ปรากฏว่าเย็บได้นะคะ แต่อาจจะไม่เนียนกริบเหมือนกับ แม็กเย็บกระดาษนะคะ แต่ก็ยังใช้ได้ค่ะ ว่าวิธีการทำหรือว่าเคล็ดลับนะคะ เคล็ดลับการทำกลีบตัวนี้ที่ใช้ไม้กลัดนะคะ คือเราผึ่งใบตองให้เฉาก่อนนะคะ ใบตองเฉาเสร็จเราค่อยนำมาทำนะคะ หน้ากว้างนะคะ หน้ากว้างอยู่ที่5เซนติเมตรนะคะ หน้ากว้างของลายนี้นะคะ ทั้ง3ใบเลยค่ะ ทั้ง3แผ่นเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็พับจุดกึ่งกลางนะคะ ได้จุดกึ่งกลางเสร็จแล้วก็ พับสามเหลี่ยมธรรมดาเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะมุมของเขาชนกันนะคะ สวยงามนะคะ เสร็จวางแปะก่อนนะคะ เสร็จวางแปะก่อน ครบ3ใบเราค่อยนำมากลัดนะคะ เพราะว่าไม่ใช่แม็กนะคะ <laughs> เพราะว่าเราไม่ได้ใช้แม็กนะคะ หาจุดกึ่งกลางพับสามเหลี่ยมให้ตรงนะคะ ให้มุมแหลมของเขาสวย เสร็จเราก็วางทับไว้นะคะ ทับเก็บไว้ก่อน ครบ3แผ่นนะคะ ง่ายๆนะคะ ครบ3แผ่นเสร็จนะคะ แล้วก็กลับด้านนะคะ แล้วก็เลือกใบ ที่สวยสุดไว้ด้านบนนะคะ เราเรียงนะคะ เรียงมุมไล่ระดับนะคะ เรียงมุมไล่ระดับ ให้เขาดูสวยที่สุดนะคะ ถ้ามุมทั้ง3มุมชนกันตรงกันแล้วนะคะ ระดับได้แล้วนะคะ แล้วก็นำไม้กลัดนะคะ ใช้ มือเราหนีบไว้อย่างนี้นะคะ นิ้วของเราหนีบไว้อย่างนี้ก่อน แล้วก็กลัดนะคะ กลัดตรงกลางนะคะ เบาๆนะคะ เบามือที่สุดนะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงนะคะ ให้เหลือมุมแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วเราได้อย่างนี้แล้วเราค่อยห่อเข้านะคะ ห่อชิ้นงานเข้าไปนะคะ ห่อแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเรา โอ้โห หนาขนาดนี้จะเย็บได้ไหมนา เย็บได้นะคะ เพราะว่านาลองมาแล้วนะคะ เราหามุมนะคะ เนื้อไม้นะคะ หามุม จิ้มลงไปนะคะ งัดขึ้นนะคะ เบามือนะคะ งานตรงนี้เบามือเพราะว่าเป็นไม้นะคะ อาจจะมีหักบ้าง สะดุดบ้างนะคะ แต่ก็ เก็บได้ค่ะ แบบนี้นะคะ ขออภัยค่ะ อาจจะมีสะดุดนะคะ เพราะว่าเป็นไม้นะคะ แต่ว่าใช้ได้แน่นอนนะคะ เพราะว่านาลองแล้วนะคะ นี่ไงค่ะ ถ้าไม้เขาได้เราก็ได้ประมาณนี้นะคะ แบบนี้นะคะ วันนี้นาขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ